นี่นะคะเนื่องจากที่เห็นสับปะรดสองคันนี้นะคะก็ เป็นนะคะคะแนนของ พลายทองคูณนะคะของควานเจตนะที่ระดมทุนช่วยชีวิตพ่อใหญ่ทองคูณนะคะ ควานเจตบอกว่าส่วนที่เกินมานะคะเป็นคะแนนที่เกินมาเนี่ยควานเจตก็ได้นะคะได้ตอบแทน ช้างนะโดยการที่สั่งสับปะรดนะมาให้ช้างตกงานได้ทานนะคะ ก็ คันนี้จะเป็นหนึ่งรถหกล้อนะคะลงแค่ครึ่งหนึ่งนะคะแล้วอีกครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็จะนำไปให้พี่หนุ่มสุรินทร์ได้ทานนะคะ แล้วก็สีดอท่าตูมนะคะแล้ว อีกหลายๆเชือกนะคะ นี่นะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันพ่อควานนะหลายๆท่านนะ กองที่เห็นด้านนี้นะก็เป็นช้างนะคะ ห้าเชือกด้วยกันนะคะที่จะได้ทานนะก็มีสามสาวดาวซิ่งนะคะพ่อใหญ่ทองคูณนะสีดอคำแสนพ่อใหญ่คำแสนนะห้าเชือกด้วยกันนะคะก็จะลงไว้ให้ละอองดาวนะคะซึ่งท้องได้ประมาณอ่าสิบสามเดือนแล้วนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกสิบล้อ หนึ่งคันรถสิบล้อนะคะ ทางด้านนี้เดี๋ยวจะให้พ่อควานช่วยกันลงนะช้างที่มาร่วมกิจกรรมนะที่วังทะลุ จะได้ทานสับปะรดแล้วนะคะ ปันจอยก็กราบขอบพระคุณนะคะไปยังแม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่ช่วยระดมทุน ช่วยชีวิตพ่อพลายทองคูณพ่อใหญ่ทองคูณนะคะ เป็นคะแนนที่เกินนะคะ คะแนนที่บริจาคเกินมาก็ประมาณนะคะประมาณ สามหมื่นนะคะสามหมื่นคะแนนควานเจตก็ได้สั่งสับปะรดมาให้พี่น้อง พ่อควานแม่ควานชาวช้างตกงานกองนะสามสิบกองสามสิบเชือกอ่ะเรามาดูกันว่าจะได้คนละประมาณกี่ต้นนะ ช้างตกงานบริเวณวังทะลุนะก็จะได้ทานอาหารนะคะ บางเชือกบางท่านก็อาจจะ นำไปกักตุนไว้นะคะเพื่อที่จะให้น้องช้างนะได้ทานนะคะอาหาร รถสิบล้อคันนี้ก็จะนำสับปะรดสับปะรดนะคะมาลงบริเวณด้านนี้นะคะสามสิบกองสามสิบเชือกด้วยกันนะคะ นี่นะสับปะรดที่บรรทุกสับปะรดก็ได้มาจอดนะพร้อมที่จะลงนะฮะ ก็พ่อควานนะควานช้างนะร่วมด้วยช่วยกันนะคนละไม้คนละมือนะจะได้เสร็จเร็วๆนะ สามสิบเชือกสามสิบกองนะฮะช้างที่ตกงานบริเวณวังทะลุนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะว่าจะได้คนละกี่ต้นกันนะสามสิบเชือกนะ ลงเท่าไหร่ฮะร้อยสิบกันบอ อ่ะร้อยสิบนะเรามาดูกันนะ กองละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบต้นนะ ก็จะได้เท่ากันนะถ้าเหลือในรถเราก็จะ แถมนะ ทั้งหมดนะลงสามสิบกองนะสามสิบเชือกด้วยกันนะคะ ปันจอยก็กราบขอบพระคุณนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะที่ระดมทุนช่วยชีวิตพ่อใหญ่ทองคูณนะ ส่วนคะแนนที่เกินมานะควานเจตก็ได้ปรึกษาหารือกับควานจอยนะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็จะควานเจตนะกับพ่อใหญ่ทองคูณก็จะตอบแทนนะเป็นสั่งสับปะรดนะให้ช้างตกงาน ได้ทานนะฮะ ควานจอยก็กราบขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่มีเมตตานะช่วยชีวิตทั้งชีวิตพ่อใหญ่ทองคูณนะแล้วแถมยังช่วยช้างตกงานนะอีกหลายๆเชือกนะ คะแนนนะแต่ทุกบาททุกสตางค์ที่แม่แม่ เอฟ ซี ระดมทุนช่วยกันเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าจะช่วยแต่ควานเจตนะไม่ใช่ว่าจะช่วยแต่ชีวิตพ่อใหญ่ทองคูณยังได้ช่วยนะให้ช้างนะตั้งสามสิบกว่าเชือกได้มีอาหารทานนะ ในยามวิกฤตโควิดนะก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันควานจอยก็ขออนุโมทนาบุญกับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะ เนื่องจากรถบรรทุกคันนี้นะคะเป็นรถสิบล้อนะคะก็จะเปลี่ยนกะกันนะขึ้นคนละครึ่งรถนะนี้นะพ่อควาน ควานจอยก็ขอเป็นตัวแทนนะคะ ควานช้างนะคะกล่าวขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะที่ได้ช่วย สละนะคะคะแนนนะคะ ช่วยชีวิตพ่อใหญ่ทองคูณ รวมทั้งให้ช้างบริเวณวังทะลุนะคะได้ทานอาหารนะคะ เป็นต้นสับปะรดที่มาจากพัทยานะคะต้นสวยๆนะคะมีคุณค่านะคะทำให้ช้าง ได้กินอิ่มนะคะควานจอยก็ขอกล่าว คำขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่สิงสถิตอยู่บริเวณวังทะลุนะรวมถึงพระครูประกำช้างจงปกปักรักษาคุ้มครองนะคะให้แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการเทอญนะสาธุสาธุสาธุนะ